สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครูค่ะ แบ่งได้เป็นสองหัวข้อใหญ่ค่ะ 1. พระคุณครูไม่มีวันเกษียณแบ่งได้เป็น3ด้านค่ะ ด้านที่1ด้านความรัก ให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์ค่ะ ด้านความศรัทธาค่ะ มั่นใจในอาชีพและเชื่อมั่นในอาชีพค่ะ ด้านคุณค่านะคะก็คือให้ด้วยความเต็มใจไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ
หัวข้อที่2นะคะ หลักการประจำใจ 5 ประการ เต็มรู้ ด้านวิชาการนะคะ ครูต้องแสวงหาความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้ผู้เรียน 2. ด้านทางโลกแสวงหาความรู้รอบตัวด้านอื่นๆ เป็นไปตามระเบียบประเพณีวัฒนธรรม 3. ด้านธรรมะสามารถนำเรื่องนำความรู้มาเป็นอุทาหรณ์สำหรับสั่งสอนศิษย์ได้ เต็มใจ ใจครูก็คือรักอาชีพ ครูต้องมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ แสวงหาวิธีที่ดีต่อเพื่อสั่งสอนศิษย์ รักศิษย์อยากให้ศิษย์ทุกคนมีความสุข และเสียสละเพื่อศิษย์ ใจสูง ครูควรมีจิตใจที่ดีงาม และมีความพยายามให้สูงส่ง
เต็มเวลาจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อนะคะ มีงานสอน งานสอนคือใช้เวลาในการเตรียมการสอนอย่างเต็มที่ งานครู ครูต้องให้เวลาแก่งานธุรการ งานบริหารบริการ จะให้สถาบันก้าวหน้าค่ะ งานนักศึกษาให้เวลาให้การอบรมแนะนำ สั่งสอนศิษย์เมื่อต้องการความช่วยเหลือ เต็มคน เต็มคนนะคะ จะเป็นการพัฒนาตนเองให้เป็นแม่พิมพ์ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ค่ะ เต็มพลัง เต็มพลังนะคะก็คือจะทุ่มเทเพื่อการสอนวิชาการศิษย์และเป็นศิษย์ให้มีความรู้ ความประพฤติงดงามค่ะ
ค่ะ แล้วก็ด้านความรักนะคะ สามารถลากเส้นเชื่อมโยงไปยังหัวข้อเต็มใจได้ค่ะ เต็มใจจะแบ่งออกเป็นใจครูนะคะ คือรักอาชีพ ครูต้องมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ และแสวงหาวิธีสอนที่ดีเพื่อศิษย์ค่ะ แล้วก็รักศิษย์นะคะ อยากให้ศิษย์ทุกคนมีความสุขและเสียสละเพื่อศิษย์ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นหัวข้อด้านความรักนะคะ ด้านความรักสามารถเชื่อมโยงไปยังหัวข้อเต็มรู้ได้ในด้านทางโลกค่ะ แสวงหาความรู้รอบตัวด้านอื่นๆ เป็นไปตามระเบียบประเพณีวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นด้านคุณค่านะคะ ด้านคุณค่าสามารถเชื่อมโยงไปยังหัวข้อเต็มพลังได้ค่ะ ซึ่งเต็มพลังหมายถึงทุ่มเทเพื่อการสอนวิชาการศิษย์และนำศิษย์ให้มีความรู้ค่ะ ความประพฤติดีค่ะ ค่ะกลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ